ดิฉันมากราบอวยพรวันเกิดคุณแม่ค่ะ เมื่อวานน่ะมัววุ่นๆแต่เรื่องมรดก ก็เลยไม่ได้มากราบคุณแม่เป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อไม่เป็นไรหนู เราคนกันเอง <laughs>
ดิฉันมีของมาฝากคุณแม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นของเล็กๆน้อยๆ
ว้ายตายแล้ว นี่นะเหรอของเล็กๆน้อยๆนี่ หนูไปลำบากหามาจากที่ไหนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
โอ้คุณแม่ ไม่ลำบากเลยค่ะ ก็เนี่ยเป็นมรดกที่ท่านเจ้าคุณให้ดิฉัน
มรดก
ค่ะนี่เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะคะ มรดกทั้งหมดมีเครื่องเพชรเป็นหีบๆมีแหวนมีสร้อยคอมีต่างหูและยังมีที่เป็นชุดๆที่ดิฉันยังไม่ได้นับอีกนะคะ เปิดหีบออกมาอย่างนี้ดิฉันนี่แบบตาลายไปหมดเลยค่ะคุณแม่
แล้วเธอได้มาหมดเลยเหรอ
ไม่หรอกแต่ก็เกือบแล้วนะฉันก็ต้องแบ่งให้ลูกๆท่านบ้าง
แหม ถ้าไม่แบ่งให้ใครเลยก็วิเศษนะสิ
คุณแม่คะ
จ๊ะ
แค่นี้ดิฉันก็ไม่มีปัญญาจะใช้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
ทั้งเครื่องเงินเครื่องทอง โอ้ นับไม่ถ้วนเลยนะคะตอนนี้กองรวมกันอยู่ที่บ้านเต็มไปหมด
แล้วมีใครมาดูแลให้ลูกหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไม่มีนะสิคะ <sighs> แถมยังเงินทองอยู่นะคะเนี่ย ดิฉันไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดี
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะ ดิฉันตั้งใจไว้ว่าจะซื้อบ้านหลังข้างๆบ้านมหาศักดิ์นี่แหละค่ะ
ก็ บ้านเจ้าคุณประสิทธิ์เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่บ้านหลังนั้นมันเก่ามันทรุดโทรมผุพังไม่มีใครดูแลเลยนะ
อ่า
แต่เนื้อที่มันก็กว้างขวางดีนะ ฉันน่ะจะตกแต่งบ้านใหม่ให้สวยงามจะเปลี่ยนทุกอย่างในบ้าน เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่สมัย แต่ที่สำคัญ บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ใกล้บ้านคุณแม่
ใช่
อีกหน่อย ฉันก็จะได้ไปมาหาสู่คุณแม่ได้บ่อยๆแล้วก็ง่ายๆ
โถดีลูกดี
และถ้าคุณเล็กกลับมา คุณเล็กเขายังมีใจเมตตากับดิฉัน ดิฉันก็คิดว่าจะเอาบ้านนี้ไว้เป็นเรือนหอ คุณแม่ว่าดีไหมคะ
ดีจ้ะ ดีดีที่สุดลูก ตายทำไมมันช่างเหมาะเจาะกันอย่างนี้ พี่สมัยแต่งงานกับพ่อใหญ่แล้วก็อยู่บ้านนี้ส่วนแม่ปณีแต่งกับประจวบก็อยู่ข้างบ้านนี้ ตายทำไมมันช่างลงตัวกันดีอย่างนี้
คุณแม่คะ
จ๊ะ
คุณแม่เคยบอกว่าคุณแม่มีเครื่องเพชรมากมายเอาไว้ให้สำหรับสะใภ้ใหญ่มหาศักดิ์ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วยัง มีเหลืออีกไหมคะ
ทรัพย์สมบัติของมหาศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดามันเยอะแยะเหลือเกิน นี่ลูกเชื่อไหม ไอ้ลำพังซะสร้อยคอเนี่ยสร้อยเพชรยาวๆใส่เล่นๆอยู่กับบ้านเนี่ยนะ นับแล้วนะลูกนะเพชรไม่ต่ำกว่า40 เม็ดนะ แล้วยังมีไอ้ตุงติงตุงติงอีกลูก แล้วก็เครื่องเพชรประจำตระกูลนะลูกนะแหมเพชรน้ำสีชมพูเม็ดเคืองเคืองสวยเหลือเกินนับแล้วได้1,000 กว่าเม็ดนะลูก
พันกว่า คงสวยนะคะคุณแม่
สวยที่สุด
แล้วมีมากไหมคะคุณแม่
โอ้โหเยอะแยะไปลูกมีทองแท่งแล้วก็พวก ทับทิมบุษราคำมรกตนะลูกนะ เขาเอามาล้อมเพชรทำเป็นชุดต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือครบชุดแม่มันอลามตาจริงๆ
คงราคาแพงนะคะ
โอ้ยหาค่าไม่ได้ประมาณค่าไม่ได้เลยลูก ที่จริงสมบัติพวกนี้มันต้องตกเป็นของสะใภ้มหาศักดิ์โดยตรง ลูกทั้งสองคนเนี่ยน่าจะได้ครอบครอง แต่แหมเสียใจ ที่ไปเสียทีให้คนมันปอกลอกเอาไปได้น่าเจ็บใจเหลือเกิน
นางมนทาเหรอคะคุณแม่
จะมีใครซะอีกล่ะ ที่จริงคนที่โง่ที่สุดก็คือเจ้าคุณมหาศักดิ์ โง่ที่ว่าไปคว้าผู้หญิงอย่างนางมณฑามาเป็นเมียแล้วยกย่องให้เป็นคุณหญิงด้วย แล้วที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือว่าปล่อยให้มันปอกลอกเงินจนหมดตัว สมบัตินั้นมันควรจะเป็นของแม่นะแทนที่จะถึงมือแม่นะ
แม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะ มันจริงหรือไม่จริงก็ไม่มีใครรู้นะครับคุณแม่ฮะ
ทำไมจะไม่จริง แกอย่ามาออกรับแทนพวกของแกเลย นี่ ตาใหญ่ แกน่ะโง่เหมือนพ่อของแกไม่มีผิดเลยสมบัติตั้งมากมายก่ายกองไม่รู้จักหวงแหนเอาไว้ แล้วที่โง่ยิ่งกว่านั้นก็คือลุงของแกเจ้าคุณมหาศักดิ์กันแหละ โธ่เอ้ยไปหลงไหลใฝ่ฝันเทิดทูนอีนางคุณหญิงมนทาแล้วสุดท้ายก็ช้ำใจตายเพราะมันมีชู้มันเอาเงินให้ชู้มันไปหมด
ไม่จริง
อ๋อ แม่ออกมาได้จังหวะพอเหมาะพอเจาะเชียวนะจ๊ะแม่รูปสวย วันนี้จะเถียงอะไรฉันอีกล่ะ
ฉันจะเถียงเรื่องที่ไม่เป็นความจริง ทำไมคุณนายชอบเอาเรื่องไม่เป็นความจริงมาโพธนา
อ๋อ นี่เมื่อวานนี้ฉีกหน้าฉันกลางงานยังไม่ทันจะข้ามวันนะจ๊ะนี่วันนี้เถียงแม่อีกแล้วพ่อใหญ่
ระวังหน่อยนะเธอ อย่าล่วงเกินคุณแม่ฉัน
ดิฉันไม่ได้ล่วงเกินคุณแม่คุณ แต่ดิฉันจะคัดค้านข้อกล่าวหาที่คุณแม่คุณใส่ร้ายคุณย่าฉัน คุณแม่คุณชอบให้ร้ายคุณย่า
อ๋อ หาว่าฉันตอแหลเหรอ
มันน่าตบจริงๆค่ะคุณแม่ ตบให้ฟันร่วงแล้วนะคะคุณใหญ่
ตอบเลยพ่อใหญ่อยู่ใกล้มือเหลือเกินปับเดียวเลย
คุณแม่ครับคุณแม่เบาๆหน่อยนะฮะ
แกต้องเงียบ บอกเมียแกสิ ว่าให้เงียบซะก่อนอย่ามาเถียงแม่ชอด
เธอมีอะไรมาพิสูจน์ว่าคุณแม่ฉันใส่ร้ายคุณป้ามนทา
วันนี้ไม่มี แต่วันหน้ามีแน่
ถ้าฉะนั้นวันนี้ก็หยุดกล่าวหาคุณแม่ฉันสักทีนะ
ฉันไม่ได้กล่าวหาคุณแม่คุณ คุณบอกให้คุณแม่คุณหยุดกล่าวหาคุณย่าฉันก่อนสิ นี่เมื่อมันก็ไม่มีข้อพิสูจน์
เฮ้ยเรื่องของคุณย่าหล่อนนั่นเหรอ ไม่ต้องพิสูจน์หรอกมันเฉาโชว์ออกคลุ้งไปทั้งเมือง
ไม่จริง คุณนายก็รู้อยู่แก่ใจมาปั้นน้ำเป็นตัวอีก
นะ
นี่แกถือดียังไงฮะบังอาจมาด่าคุณแม่ คุณพี่ดูสิคะ
ฉันขอให้เธอหยุดได้ยินไหม
ฉันไม่หยุด ในเมื่อทุกคนยังไม่หยุดใส่ร้ายคุณย่าฉัน ฉันก็ไม่หยุดเหมือนกัน
นี่เห็นไหมพ่อใหญ่ อ๋อ เมียกล้าเถียงผัวแล้วกล้าดูถูกแม่ อย่างงดไว้ให้เป็นตัวอย่างเลยลูก
ตบมาเลยสิคะคุณพี่
ตบไม่ใครกลับเลยนะคะ คราวนี้แกไม่รอดแน่ๆจะได้ตาย
ไม่รอดแน่
งั้นดิฉันตบเอง
แล้วสักที
เอา
เลย
พอ
มาเลยมาทั้งสองคนเลยฉันจะได้ตบตอบบ้างไงล่ะ มาสิ
ตายนี่เวลานี้มีอีนักเลงเข้ามาอาละวาดในบ้านฉันเชียวเหรอฮะ
ฉันพยายามเฉยแล้วนะคะ แต่คุณนายน่ะที่เริ่มก่อน
ฉันบอกให้เธอหยุดสักทีแล้วได้ยินไหม เธอรู้ตัวเปล่าว่าเธอกำลังพูดอยู่กับใครฮะ คนคนนั้นคือแม่ของฉันนะ ใครจะผิดจะถูกยังไงฉันไม่รู้แต่เขาเป็นแม่ฉันจำไว้ด้วยจำไว้ด้วยว่าเขาเป็นแม่ฉัน
แต่นั่นก็คู่รักของคุณ ฉันจำได้เสมอ ถ้าคุณคิดว่าดิฉันผิดที่พูดจาลบหลู่คุณแม่กับคู่รักของคุณแล้วก็ เชิญตบตีฉันได้เลย แต่จะให้ฉันหยุดไม่โต้เถียงใครก็ตามที่มาดูถูกคุณย่าแล้วก็ฉันไม่ยอม
ตบมันสิคะคุณพี่มันท้าออกอย่างนั้นแล้วคุณพี่จะช้าอยู่ทำไมล่ะคะ
นี่เธอก็หยุดไว้ไงนะพี่สมัย เธอเป็นใครฮะ ที่ไม่มองคำสั่งให้ฉันตบคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะกับวนิดาที่เป็นเมียฉัน
พ่อใหญ่
คุณใหญ่
คุณพี่
ใครอย่าได้พูดอะไรออกมาอีกที แยกย้ายไปสักที
ทำดีเหลือเกินนะพ่อใหญ่ ยกย่องเมียแทนแม่ ก็ยังเปิดช่องทางให้มัน ด่าแม่ได้ ฉันทำได้เพื่อเมียใช่ไหมลูก
ที่ผมทำ ก็เพื่อให้เราทุกคนได้อยู่กันอย่างสงบเท่านั้น ผมไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเลยนะครับคุณแม่
ไม่จริง
นี่เธอ
ก็คุณพี่รักมันนะสิ คุณพี่รักมันใช่ไหมคะคุณพี่ถึงได้ทำอย่างเงี้ย คุณพี่เข้าข้างมันขนาดเนี้ยมันมีดีอะไรคะคุณพี่ถึงไม่เห็นแก่หน้าดิฉันแก่หน้าคุณแม่บ้างคุณพี่รักมันใช่ไหมคะตอบมาสิคะ ทำไมคุณพี่ไม่พูดอะไรเลยล่ะคะ ถ้ามันไม่จริงคุณพี่ก็ปฏิเสธสิคะ ปฏิเสธสิคะว่าคุณพี่ไม่ได้รักมัน พูดสิคะ คุณพี่พูดสิคะ
พิสมัย